สุขสบายดียามเช้าพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อ มื้อคืนนี่กะกลับลงมา 2 ทุ่มพี่น้อง กินเลี้ยงกัน เฮ็ดหยังน่ะ ดาด้า เอาหยังมากินน่ะ บักตายเน่ามึง แล้วจั่งว่าไปเอาไก่พ่อมึงมาแต่ไสนี่ พ่อมึงสิฆ่ามึงอยู่ดอก จนบ่มีขน บักตายเน่ามึง พ่อมึงมาแล้วฮะ พี่น้อง บักด้าคือเฮ็ดแนวนี้ บ่ได้แม่นรายที่ 1 แล้วเด้อมึงน่ะเด้อ มึงสิได้อยู่นำกูอยู่ติ พ่อเพิ่นเข้าเมือเอาเต็นท์ให้เขา เขามาเอาเต็นท์พี่น้อง มันคือบ่มีขนซะ มันคือบ่มีขนซะ ขนมันไปไส
นี่แหละ มันค่อยกัดออกเทื่อละน้อยละน้อย กูเอาแล้วไปวน
เอา เอา มึงสิได้ใส่ครอบปากอยู่ดอก มึงสิเป็นอาหารเวียดอยู่ดอกแพนด้า โอ้ย เบิ่ง อีอีอีกได๋ ความมึนทึนน่ะ โห เอาไปเฮ็ด
โอ้ย
อย่า มันแฮงกะหม่นเข้า
โอ้ย กัดเข้าเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย มันลงกว่ายามเช้า
มันแฮงกะหม่นเข้า หม่นเข้า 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 บีบให้มันนี่ บีบให้มันนี่ แฮงกะแล่นหาผู้เจ้า บ่ฮู้ว่าแพงมัน ฮื้อขึ้นในผ้าตั้งนะ ลมเมื่อคืนนี่ ทึมๆ คิดว่าเพิ่นสิเซาลม อัปเดตล่าสุดพี่น้อง เททางหน้าแล้วเรียบร้อย มื้อนี้กะผู้สาบกะสาบ ผู้ก่อกะก่อเนาะ ห้องอยู่ในพี่น้องจ๋า ข้อยขึ้นได้แล้วนี่เฮ้ย หม่องน่ะคือเอนวะ ฮะ เฮ้ย หม่องนี่คืออยากลุบๆ นี่ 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 <coughs> นี่ ต่ำกว่าทางนี่ประมาณ 3 เซนพี่น้อง แม่น เขาเจ้าก็สิแกะแบบ <laughs> แกะแบบแล้วก็ก่อ ก่อคือสิแล้วมื้อนี้หรือจั่งใดเนาะ ผู้สาบกะสาบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตีคิ้วก็บ่ทันละแล้วพี่น้องจ๋า ข้างเทิง มื้อนี้มีแดดแต่เช้าพี่น้อง มันก็เริ่มฮ้อนแล้วล่ะเนาะ เริ่มฮ้อนเข้าฮ้อนเข้า บรรยากาศยามเช้า เทขึ้นเลย บักใหญ่เอิงเติง <coughs> อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อันดำๆ น่ะ ซุเจ้าบ่ได้สีดบ่ อยู่ในอันนี้ได๋ ในเหล็กทางในหั่นได๋ โอ้ย เฮาบ่ได้สิขึ้นสีดอันน่ะ ดำคือลูกคือหลืออยู่ สีดมันหอบได้ผู้จนทั่วเฮือนเลย ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ตะเว็นเพิ่งจะโผล่ ไผเปิดเพลงม่วนแท้ แอน้อยนิพนธ์ ห้องโถงเฮากว้างพี่น้อง กว้างกว้าง ส่ำสินั่งสินอนพี่น้องจ๋า อยากนอนในห้องก็ได้ อยากนอนอยู่ห้องโถงก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ป้าทิ้งตะปู ตะปูหลายแท้อันนี้นะ อักบ่ได้เอาลงบ่ คือตั้งอยู่ในนี้ ก็สิแยงเช้าแยงแลงเนาะพี่น้อง อัปเดตได้เบิ่งได้ชม FC บอกว่าบันไดน่ะ อย่าเอาตรงกับประตูทางขึ้นเด้อ เดี๋ยวสิได้แก้อีกคือเฮือนบ่าวบอยเพิ่นว่า บ่ได้แก้ตัวเนาะพี่น้อง ตะกี้เฮาว่าสิเอาตรงทางขึ้นทางนี้ มันละซนกับห้องเปิงพี่น้อง ห้องยาธรรม ห้องพระเนาะ มันซนพี่น้องเอ้ย ซนผิดฮวงจุ้ยว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง เฮาสิว่าจั่งซี้ หรือจั่งใด เฮาก็ถามผู้ใหญ่ผู้หยังหั้นนะ ก็เลยเอาตรงทางนั้นก็คือสิงามกว่า แล้วก็โอเคกว่าหั้นนะพี่น้อง แม่นอยู่คั่นไว้ แต่ว่ามันก็ตรงหั้นนะพี่น้อง ตรงกับห้องเปิง มันบ่เต็มแล้วบ่น้ำนะบ่ โอ้ย แล้วก็มาหดคู่มื้อหั้นแหละ เอ้า ข้อยบอกให้ลาวหดเนาะ <laughs> ดอกไม้ก็หดน้ำเพิ่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นดอก <coughs> เป็นดอกเต็มต้นเลย ดอกส้ม มื้อนี้ยังบ่ได้กวาดใบม่วงมื้อนี้ มื้อแลงพู้นละ มื้อแลงหรือจั่งใด คันบ่ได้กวาดเช้าก็กวาดแลงพี่น้องเอ้ย กวาดทุกมื้อ เอ้า บ่มีลมคือว่าวขึ้นวะ พี่น้องเห็นบ่ ว่าว พู้นๆ ขอบคุณที่ให้คำแนะนำ ขอบคุณที่เข้ามาฮับชม ขอบคุณที่ติชม แล้วก็ขอบคุณที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจนำเฮาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ งาม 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 พี่น้อง งาม ช่างก็ได้ใจหลาย อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดตามแบบที่เฮาเว้าเนาะพี่น้อง ช่างเพิ่นก็จัดไป แต่บางทีเพิ่นก็เฮ็ดเอง เพิ่นบ่ได้ถ่าให้เฮาสั่งซ้ำ อันใดที่มันงามหั้นนะ เบิ่ง โอ้ ต้นพร้าวเขียวงามขนาดพู้นพี่น้อง หดน้ำเพิ่นบ้ามือหด เรื่องรื้อเถียงนาอย่าเพิ่งว่าเด้อท่านผู้ชม บ่ได้อยู่ในใจเฮาเลย เฮาสิอยู่นี่แหละ รื้อบ่ได้รื้อพี่น้องเอ้ย จักยามใด บ่มีมื้อเนาะ จนกระทั่งเฮามีครัว มีบ่อนนึ่งข้าวเฮ็ดกินพู้นล่ะ จักยามใดเด้อพี่น้องเอ้ย จนกระทั่งเฮาได้ต่อครัวบ่อนเฮ็ดกิน บ่อนกินข้าวแล้วได้พู้นแหละพี่น้องจ้า ด้านหลังเนาะ ต้นพร้าวนี่กะยังบ่ฮู้ว่าสิได้เอาออกหรือบ่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นล้มหรืออิหยังก็สิได้เอาออกหั้นแหละ เพิ่นก็เนิ่งไปทางเฮือน เนิ่งก็ได้เนาะ เนิ่งไปทางอื่นก็บ่เนิ่ง เฒ่าพ่อเป็นคนปลูกพี่น้อง เฒ่าพ่อเป็นคนปลูก เถียงนากะเฒ่าพ่อเป็นคนเฮ็ดหลังที่ 2 เนาะ แต่ครั้งแรกๆ หลังใหญ่กว่านี้พี่น้อง แต่จักเป็นแนวใดแหละ มุงหญ้าพี่น้องตะกี้น่ะเนาะ แล้วก็มาม้างลงมาเฮ็ดหลังนี้ ตะกี้จักอยู่หว่างเก่าหั้นแหละพี่น้อง กี้สิอยู่ยับมาพี้หน่อยหนึ่ง ว่าแล้วเอายับขึ้นเหนือ เพราะว่าเพิ่นเลือกได้ ได้เดิ่นเพิ่นใหญ่ <laughs> เดิ่นเพิ่นใหญ่ นี่ก็เป็นดินดอนตอนหญ้าของเฒ่าพ่อพี่น้อง มูลมังของเฒ่าพ่อเฮา ติดกับนาน้องเติ้นพู้นล่ะ พู้น เลยคอกงัวลงไปพี่น้อง เห็นบ่คอกงัว เลยคอกงัวลงไปประมาณ 40-50 เมตร ก็ติดกับนาน้องเติ้นซื้อใหม่ หน่อไม้ก็บ่เกิดให้กินเนาะ แท้หดอยู่คู่มื้อ หาก็เกิดแต่แหนงมัน ด้านข้างก็จบอยู่ในคอกไก่หั่นพี่น้อง ด้านข้างเหนือเนาะ แดนก็ได้ ปิดมันคักแล้วนั่นน่ะ ประตูทางไฮ่นาน่ะ ปิดคักๆ เด้อ มันบังเฮือนเขาบ่ได้เห็นได๋ ต้นชมพู่กะจักอีหยังกินใบท่านผู้ชม โอ้ คือออกคันท้องแต่เช้าแท้เด้ เนี่ย งามขึ้น แตกขึ้นแล้วก็มีแนวมากิน กำลังแตกขึ้น เอาหากะแตกเต็มอยู่ อ่อนๆ นี่ มากินหมด ต้นบักพร้าวก็หลายต้นอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ผู้ ผู้ หลายต้นอยู่ หดลางเทื่อก็หดคู่มื้อ ลางเทื่อก็บางมื้อหดพี่น้อง อิงตาม เพลงสิไล่เข้าคลิปก่อนไปจักเนาะ อันนี้กำลังแตกใบพี่น้อง ต้นมะม่วงกำลังแตกยอดสิเป็นดอก ทุกต้นเลยเนาะพี่น้อง ต้นนี้ก็กำลังเริ่มจี ต้นนั้นแฮ่งก็เต็มต้นเลยพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่มีหยังหลาย มาชมบรรยากาศรอบๆ บ้านสวนโคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะ ซักผ้าจนเดิกมื้อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ต้นมะฮุ่งเตี้ยนี่ก็ได้ นี่ต้นนี้เต็มต้นเลย เห็นยอดม่วงคิดฮอดคราวยังน้อย บิดลงมาแล้วก็ลอกกาบออกแล้วหย่ำกิน มันออกส้มๆ อันนี้โหระพา ผักบั่วก็พอดีแท็กกุดเลยพี่น้องเอ้ย ได้ครึ่งกระถางหัวเพิ่น ผักบั่วสองนาน กล้วยหอมกล้วยง่าวพี่น้องเอ้ย เครือหนึ่งมีสี่หวี หวีละสามหมาก หวีละห้าหมาก สอง สี่ หก หวีหนึ่งหกหมาก หวีนี้สองหมาก <laughs> อยากหัวได้กล้วยแคะ โอ้ย ไปเฮ็ดง่าอันนี้ข่อยหัก ต้นบักนาวสีกำลังแตก แตกยอดค่ะ
เมื่อเพิ่นเอาเงินให้ 100 บาท
ไผ พ่อบ้านเอาให้ค่าแทกนานะ ซุเพิ่นไปแทกบ่ นาไผ
ก็บ่ได้ถาม เพิ่นว่าคือให้น้อยแท้
นาไผ
ให้บอมเลย
โอ้ เฮาบอกว่าคือให้น้อยแท้ เฮาบอกว่าค่าแทกนาเขาได้เป็นพัน 2,000 บาทพู้นได๋ น้องเจ้าบ่ได้ไปแทกนำเขาเนาะ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คำแนะนำ คำติชม มื้อนี้ลืมน้ำมวกล้างหน้า ก็เลยเป็นสภาพนี้ มัวกล้องแล้วมัวหยังเนาะ